รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2565 ของนางสาวเจศิกา เจฒิภัทรกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัวชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนหนองบัวชุมสามารถพัฒนาสถานศึกษาได้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ และสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาหรือนำสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้มาใช้ได้อย่างเหมาะสม มีการวัดผลประเมินผลหลากหลายวิธี มีวิจัยในชั้นเรียน และนำมาพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศจัดการเรียนการสอนตามแผนการนิเทศ เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนได้รับการพัฒนา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จึงสามารถสรุปข้อมูลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประจำปีการศึกษา 2564 ได้ดังนี้ 1. ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 99.33 เป็นลำดับที่ 2 ของเขตพื้นที่การศึกษา 2. ผลการทดสอบระดับชาติ National Test NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89.15 รวม 2 ด้าน สูงเป็นลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่การศึกษา 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยรวม 4 วิชา ร้อยละ 2 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคำสั่งมอบหมายงานตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินงาน และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตรงตามหลักสูตร และสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้พัฒนารูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อนำมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. วิธีดำเนินการ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพปัญหา 2. สร้างกลยุทธ์พัฒนารูปแบบการบริหาร โดยใช้นวัตกรรมสุขใจโมเดล ประกอบด้วย จิตศึกษา PBL และ PLC มาบริหารจัดการเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญ 6 ประการ ได้แก่ S. Strategy U. Unity K. Knowledge J. จิตศึกษา A. Achievement I. Innovation 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การพัฒนารูปแบบการบริหาร โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา 4. ประเมินผลที่ได้จากการพัฒนารูปแบบการบริหาร โดยใช้กระบวนการประเมินตามกระบวนการบริหารคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 PDR CAS 2. ผลลัพธ์การพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ การพัฒนารูปแบบการบริหารและการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมสุขใจโมเดล ให้โรงเรียนหนองบัวชุม สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ ให้สูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 2.2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนหนองบัวชุมได้รับการพัฒนาและจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมสุขใจโมเดล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ PDRCAS สามารถพัฒนากลยุทธ์สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีดังนี้ 1. นักเรียนทุกระดับชั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้น 2. นางสาวรพีพันธ์ อนนทศรีหา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทครูผู้ผลิตสื่อเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษ ประจำปีการศึกษา 2564 จากศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอหนองกรุงศรี 2 3. นางสาวจิประภาอินทิบาล ได้รับรางวัลระดับเงิน ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขต 2 ประเภทครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 4. นางสาวจิประภาอินทิบาล ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 5. นางสาวจิประภาอินทิบาล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 6. โรงเรียนหนองบัวชุม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ในการพัฒนาการศึกษามีดังนี้ 1. นางสาวเจศิกา เจฒิภัทรกุล ได้รับรางวัลระดับทอง ครูดีศรีกาฬสินธุ์เขต 2 ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 2. ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 4. ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 5. ได้นำเสนอผลงานระดับคุณภาพดีมาก กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับภูมิภาค จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่และรักษาวินัยด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ครู นักเรียน และโรงเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ ช่วยเหลือผู้เรียนให้ได้รับความเท่าเทียม และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ประพฤติ ปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดี